ใครรอผ้าตัวนี้อยู่รีบสั่งด่วนเลยค่ะเพราะมาแล้วค่ะ รอนานมากตัวนี้รอนานจริงๆนะคะมาเป็นผ้าเพ้นน้ำทองอินโดนะคะ สวยมากเอามากี่รอบขายหมดเกลี้ยงทุกรอบนะคะ แล้วลูกค้าเอาไปตัดชุด ตัดผ้าถุงออกมาสวยทุกตัวนะคะ เพราะว่ามาจำนวนจำกัดจริง ๆนะคะ สีแรกนะคะเป็นสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาล แต่ว่ามันไม่ได้น้ำตาลแบบว่ายังไงอ่ะมันออกทองทองๆด้วยอ่ะสวยมากเลยแล้วผ้าตัวนี้ดูค่ะ ยิ่งออกงานกลางคืนนะ สวยมาก แต่ว่าผ้าตัวนี้นะคะ น้ำทองมันจะหลุดไปตามกาลเวลานะคะ ส่วนคุณภาพผ้ายังคงเดิมทุกประการนะคะ สวยมากผ้าตัวนี้สีจะคงทนมากๆนะคะ แล้วเนื้อนิ่มมากๆ ตัดออกมาสวยจริง ๆ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกเป็นเรียกสีน้ำตาลแล้วกันเนาะสีน้ำตาล สวยมากเป็นลายนกยูงนะคะผืนละ 590 บาท ผ้ากว้าง2เมตร20เซนติเมตรค่ะ ดูความสวยของผ้านะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูมาความเล่นแสงของมันนะคะ สีแรกน้ำตาลนะคะ แล้วดูค่ะ สวยมากนกยูงนะคะ รอบนี้ตัวผ้าเป็นอินโดนะคะ เป็นผ้าพันอินโดนะ กว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ ราคา 590 บาทนะคะ สั่งด่วนเลยนะคะ ใครรออยู่ ต่อไปนะคะเป็นสีปูนค่ะ เป็นสีปูนเล่นแสงไหมสวยมากดูค่ะ สวยจริงๆค่ะ ผ้าตัวนี้นะคะ ใครไม่สั่งถือว่าพลาดมากๆเลยตัวนี้นะ สวยจริงค่ะ ใครได้แล้วส่วนมากจะสั่งเพิ่ม สั่งอีกนะคะ แล้วยิ่งซื้อฝากผู้ใหญ่ ฝากคนที่เรานับถือคนที่เรารู้จักนะบอกเลยไม่อายนะ ตัวนี้สวยมากค่ะ 590 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ โอ้สีนี้ขายดีที่สุด สีนี้ขายดีมากค่ะ เป็นเขียวมิ้นท์นะคะ เขียวมิ้นท์สวยมากเลยดูค่ะ เป็นแสงไหม ดูค่ะ สวยจริงๆค่ะ ดูความเล่นแสงของมันนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเพ้นมือนะคะ เพ้นมือนะคะ สวยมากๆเลย 590 บาทเท่านั้น สีต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูสวยมาก สีชมพูแล้วก็ ผ้าตัวอินโดแท้นะคะ นานๆจะมาทีนะ สีชมพูหายากมาก ไม่ค่อยมีเลย ถ้าสั่งรีบสั่งเลยค่ะ ผ้าสวยจริงๆค่ะรอบนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้าค่ะ เป็นสีฟ้านะ สวยมากค่ะ ดูความเล่นแสงของมันนะ สวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นฟ้านะผืนสุดท้ายสวยมากลายนกยูงสั่งเลยนะคะ ไม่ผิดหวังจริง ๆ ตัวนี้ แล้วผ้านิ่มมากๆ ใส่สบายมากๆนะคะเปรี้ยวใช้เองทุกตัวนะคะ ใช้เองจริง ๆนะคะ แล้วลูกค้าสั่งไปก็ส่วนมากจะสั่งเพิ่มตัวนี้ ดูความสวยค่ะ สวยมากๆ สามารถนุ่งพันได้เลย ถ้าใครไม่อยากเอาไปตัดนะคะ เสียดายผ้าก็นุ่งพันได้เลยเพราะผ้าเย็บริมมาแล้วนะคะ เย็บริมมาแล้วทุกตัวนะคะ สวยมากเลยนะคะ 590 บาทเท่านั้นสั่งด่วนเลยค่ะ